สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านพระเจ้ารักพี่น้องผมและอาจารย์ดารักพี่น้องมากอยากเห็นพี่น้องรู้ทางของพระเจ้ารู้ความจริงและมีชีวิตที่มาจากสวรรค์พระเยซูบอกว่าเราเป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิตไม่มีผู้ใดมาถึงพระบิดาได้นอกจากทางของเราขอองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงสอนพี่น้องและในนามพระเยซูขอพระเจ้าอวยพรและประทานชีวิตให้พี่น้องนะครับพบกันในคำสอนนะครับขอบคุณครับ พระเจ้าอวยพรพี่น้องครับรักพี่น้องมากครับถึงอยากจะมาใช้เวลาอ่านพระวจนะเพิ่มความเชื่อและอธิษฐานร่วมกันนะครับผมเชื่อในพลังของคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมและเชื่อว่าเมื่อผู้ชอบธรรมอธิษฐานด้วยความเชื่อเราจะเห็นชัยชนะเห็นการทะลุทะลวงและการเกิดผลและคำตอบที่มาจากสวรรค์พี่น้องเป็นผู้ชอบธรรมร่วมกับผมจริงไหมครับเพราะเรากลับใจจากความบาปเรามาเชื่อในพระเยซูความบาปของเราได้รับการยกออกไปแล้วและไปอยู่ที่บนพระวรกายของพระเยซูที่ไม้กางเขนและเรารับความชอบธรรมจากพระองค์เรากลับใจจากบาปทุกๆวันเราดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าดีไหมครับให้เราอ่านพระคัมภีร์ร่วมกันเพิ่มความเชื่อนะครับกันดารวิถีบทที่ยี่สิบสามข้อสิบเก้าบอกว่าพระเจ้าทรงไม่ใช่มนุษย์ที่จะมุสาและไม่ได้ทรงเป็นบุตรของมนุษย์ที่จะต้องกลับใจพระองค์จะไม่ทรงทำตามที่ตรัสไว้แล้วหรือพระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จตามที่ทรงลั่นวาจาไว้แล้วหรือพระเจ้าของเรานะครับเป็นพระเจ้าที่รักษาวาจาของพระองค์พระองค์ทรงตรัสสิ่งใดไว้ในพระคัมภีร์หรือผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์จะทำตามนั้นให้สำเร็จเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อดังนั้นเราต้องตัดสินใจเลือกที่จะเชื่อมากกว่าที่เอาตาเรามองสถานการณ์สถานการณ์ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้แต่สำหรับพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้ เราเลือกที่จะเชื่อพระสัญญามากกว่ามองที่สถานการณ์จริงๆที่เกิดขึ้น แล้วเราจะเห็นสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของเราที่พระเจ้าจัดสรรหาให้เราเราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อและความหวังเราเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าพระสัญญาของพระเจ้าจะเกิดขึ้นจริงๆในชีวิตของเราพระองค์ไม่มุสาพระองค์กำลังทำงานอยู่เบื้องหลังฉากที่เราไม่สามารถเห็นด้วยตาของเราได้ เพราะเราอยู่ในโลกฝ่ายธรรมชาติแต่ในโลกฝ่ายวิญญาณพระองค์กำลังทำงานของพระองค์และสิ่งที่พระองค์สัญญานั้นจะมาในเวลาของพระองค์ทันเวลาไม่ช้าเกินไป และไม่เร็วเกินไปพระองค์รู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับชีวิตของเรา ให้เราเชื่อว่าพระเจ้ามีพระพรและความโปรดปรานสำหรับชีวิตของเราดีไหมครับพระพรของอับราฮัมอยู่บนชีวิตของเราผ่านทางพระเยซูผู้ทรงซื้อพระพรให้กับเราโดยพระโลหิตและชีวิตของพระองค์ ให้เราคาดหวังดีไหมครับว่าพระองค์สามารถเปลี่ยนสถานการณ์พลิกผันสถานการณ์ในชีวิตของเราได้ให้เราวางใจในพระเจ้าว่าพระองค์ได้จัดเตรียมสิ่งดีไว้ให้กับเราแล้วในอนาคต และพระองค์จะเปิดประตูที่ดีๆที่ถูกต้องให้แก่ชีวิตของเราสิ่งที่พระองค์สัญญาแก่ชีวิตของเรานั้นจะ ไม่มีวันหมดอายุ มันจะอยู่ไปเรื่อยๆพระสัญญาของพระเจ้าไม่มีการหมดอายุนะครับสดุดีบทที่หนึ่งร้อยหกข้อหนึ่งบอกว่าสรรเสริญพระยาเวห์จงขอบพระคุณพระยาเวห์เพราะพระองค์ประเสริฐ เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจพี่น้องครับความรักของพระเจ้าดำรงเป็นนิจและพระสัญญาของพระองค์นั้น ไม่เคยผิดพลาดพระองค์ประเสริฐและรักษาพระสัญญาของพระองค์พระองค์รักเรามากนี่เป็นเหตุผลที่พระองค์จะตอบคำอธิษฐานของเราเพราะพระองค์รักเราและมีความเมตตาต่อชีวิตของเราพี่น้องเชื่อไหมว่าพระเจ้ารักท่านพระเจ้ารักท่านมากพระองค์ถึงได้ส่งพระเยซูลงมาเมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้วมารับความทรมานที่ไม้กางเขนและที่เสาที่ถูกเฆี่ยนนั้นและพระองค์ทรงถูกเฆี่ยนตีถูกตะปูแทงเข้าไปที่มือที่เท้าและสิ้นพระชนม์หลั่งพระโลหิตเพื่อเราเพราะพระองค์รักเรามากดังนั้นให้เรามั่นใจในความรักของพระเจ้าดีไหมครับ สดุดีบทที่สามสิบสามข้อสี่บอกว่าเพราะพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้าถูกต้องและเป็นจริง พระวจนะที่เราจะอ่านกันเนี่ยถูกต้องและไม่ใช่เรื่องโกหกไม่ใช่เรื่องผิดพระองค์ทรงซื่อสัตย์ทุกคนบอกสิครับพระเจ้าซื่อสัตย์ในทุกสิ่งที่ทรงกระทำพระเจ้าทรงซื่อสัตย์พระองค์จะทำตามพระสัญญาและสิ่งที่พระองค์สัญญาเป็นจริงและถูกต้องไม่โกหกลูกาบทที่หนึ่งข้อสามสิบเจ็ดบอกว่าเพราะว่าไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่พระเจ้าทรงทำไม่ได้ พี่น้องครับไม่มีอะไรเลยที่พระองค์ทำไม่ได้พระองค์สามารถทำได้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราอธิษฐานเราเชื่อนะครับพระเจ้ามี ฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ที่น่าสะพรึงกลัวและพระองค์สามารถรักษาคนตาบอดให้หายสามารถรักษาคนโรคเรื้อนพระองค์สามารถทำขนมปังห้าก้อนขยายเลี้ยงคนเป็นพันได้ฉันใดพระองค์ก็สามารถช่วยชีวิตของท่านได้ไม่มีอะไรที่พระองค์ทำไม่ได้ โยชูวาบทที่ยี่สิบเอ็ดข้อสี่สิบห้าบอกว่าสรรพสิ่งอันดีทุกอย่างซึ่งพระเจ้าทรงสัญญาต่อประชาชนอิสราเอลและต่อคริสเตียนด้วยที่เป็นลูกของพระเจ้าเพราะเรามีความเชื่อในพระเยโฮวาและพระเยซูคริสต์นั้นไม่ขาดสักสิ่งเดียวสำเร็จทั้งสิ้นแต่ทุกคนพูดสิครับสรรพสิ่งอันดีทุกอย่าง ซึ่งพระเจ้าทรงสัญญา ต่อพวกเรา ก็ไม่ขาดสักสิ่งเดียว สำเร็จ ทั้งสิ้น สรรเสริญพระเจ้าให้เราประกาศออกมาด้วยปากนะครับพระคัมภีร์ตอนนี้ควรจะอยู่ในหัวใจของท่านทั้งกลางวันและกลางคืนพี่น้องต้องมั่นใจในพระคำของพระเจ้าว่ามันจะเกิดขึ้น พระสัญญาของพระองค์จะเป็นจริงและไม่มีพระคำแม้แต่ข้อเดียวที่จะล้มเหลวและไม่เกิดขึ้น หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่แปดข้อห้าสิบหกบอกว่าสาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระราชทานการหยุดพักแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ตามซึ่งพระองค์ทรงสัญญาไว้ทุกประการ พระสัญญาอันดีทั้งสิ้นของพระองค์ทั้งสิ้นซึ่งพระองค์ทรงสัญญาทางโมเสสผู้รับใช้ของพระองค์นั้นไม่ล้มเหลวสักคำเดียวเมื่อพระองค์ตรัสสัญญาอะไรพระองค์จะไม่กลับคืนคำ พระองค์จะไม่ฉีกสัญญาทิ้ง พระองค์จะไม่เลิกคำสัญญาพระองค์ไม่เคยมุสาต่อลูกของพระองค์คือพวกเราทั้งหลายและสิ่งที่พระองค์สัญญาจะเป็นจริง สดุดีบทที่แปดสิบเก้าข้อสามสิบสี่บอกว่าเราจะไม่ฝ่าฝืนพันธสัญญาของเราเราก็คือพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่ฝ่าฝืนก็คือไม่ยกเลิกพันธสัญญาหรือพลิกแพลงถ้อยคำที่ออกไปจากริมฝีปากของเราเราสามารถวางใจพึ่งพาพระเจ้าได้พันเปอร์เซ็นต์ เพราะพระองค์เป็นพระเจ้าที่สัตย์ซื่อ ทุกคำสัญญาที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์พระองค์จะทำให้สำเร็จ และพระองค์จะไม่ เคยผิดคำสัญญาพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งพันธสัญญาเราทำส่วนของเราก็คือเราเชื่อเราวางใจเราเชื่อฟังเราแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้าก่อนเรารับใช้พระเจ้าอยู่เพื่อพระเจ้าพระองค์ก็จะทรงทำส่วนของพระองค์ก็คือพระสัญญาของพระองค์จะสำเร็จในชีวิตของพวกเรา เราจะมาอ่านพระสัญญาของพระเจ้าในหนังสืออพยพบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดและข้อยี่สิบเอ็ดด้วยกันว่าพระเจ้าจะทรงทำให้เรานั้นมีครอบครัวที่ดีและมีลูกหลานและมีพระพรลงไปถึงลูกหลานของเรานะครับถ้าเรายำเกรงพระเจ้า เราอยู่เพื่อพระเจ้า และเราไม่อยากทำบาปกลับใจง่ายๆให้เกียรติพระเจ้าให้เกียรติพระคำให้เกียรติพระวิญญาณให้เกียรติคริสตจักรผู้นำของเราอยู่เพื่ออาณาจักรของพระเจ้าเรายำเกรงพระเจ้าเราไม่ดื้อด้านทำบาปไม่หัวแข็งไม่จิตใจแข็งกระด้างเรากลับใจทอมใจง่ายๆหนังสืออพยพบทที่หนึ่งข้อสิบเจ็ดบอกว่าแต่นางผดุงครรภ์ยำเกรงพระเจ้าจึงไม่ได้ทำตามที่กษัตริย์อียิปต์สั่งเขานั้นแต่ปล่อยให้บุตรชายรอดชีวิตข้อยี่สิบเอ็ดและต่อมาเพราะนางผดุงครรภ์นั้นยำเกรงพระเจ้าพระองค์จึงได้ทรงให้เขาทั้งสองมีครอบครัวเขามีครอบครัวพระเจ้าอวยพรให้เขา มีคู่ครองมีลูกของเขาเองพี่น้องครับถ้าเรายำเกรงพระเจ้าพระเจ้าจะอวยพรให้เรานั้นมีครอบครัวถ้าพี่น้องยังเป็นโสดผมจะอธิษฐานว่าพี่น้องมีคู่ครองที่ยำเกรงและรักพระเจ้าและพี่น้องจะมีลูก หลานมีพระพรลงไปถึงพันชั่วอายุคนให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราสัญญาพระองค์ว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะดำเนินชีวิตที่ยำเกรงพระองค์เราจะไม่ทำบาปเราจะกลับใจง่ายๆถ้าเราทำผิดเราจะถ่อมใจขอโทษพระองค์ขอพระโลหิตของพระเยซูมาล้างความบาปของเราเราจะกลับใจไม่ดำเนินชีวิตสไตล์แบบความบาปที่โกงที่โกหกเย่อหยิ่งจองหองโกงเงินเราจะไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความเย่อหยิ่งจองหองไม่ดำเนินชีวิตที่ หลอกลวงคนอื่นใช้พระนามของพระองค์มาทำมาหากินหรือมาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเราจะไม่นินทาใครไม่ทำร้ายใครเราจะดำเนินชีวิตด้วยความรักและเป็นพระพรแก่คนอื่นเราจะดำเนินชีวิตแบบพระเยซูเราจะเติบโตฝ่ายวิญญาณและเราเชื่อว่าเมื่อเราทำอย่างนั้นข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์จะนำคู่ครองที่ดีเข้ามาและถ้าคู่ครองของพี่น้องบางคนยังไม่เชื่อพระเจ้าขอพระองค์นำความรอดมาให้แก่คู่ครองของเขาและครอบครัวของเขาจะมีความสุขมีพระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางมีพระพรไหลลงมาในบ้านเรือนของเขาและลูกของเขาหลานของเขาเหลนของเขาจะมีพระพรของอับราฮัมลงไปถึงพันชั่วอายุคนลูกเชื่อว่าพระพรของพระเจ้าจะเทลงมาในครอบครัวของเขาเขาจะเกิดผลลูกหลานของเขาจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าครอบครัวของเขาจะเป็นพระพรแก่เพื่อนบ้านแก่ หมู่บ้านที่เขาอยู่แก่ประเทศชาติและแก่นานาชาติขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องในพระนามพระเยซูเพราะเขายำเกรงพระเจ้าเอเมนสรรเสริญพระเจ้าครับเราเชื่อว่าพระเจ้าจะตอบคำอธิษฐานครอบครัวของพี่น้องทุกท่านจะมีความสุขและมีพระพรนะครับพระเจ้าของเราจะต่อสู้สงครามให้แก่เราและเราจะสามารถพักผ่อนได้ในชีวิตเราไม่ต้องเป็นคนที่กังวลใจกินยาแก้ปวดหัวแก้ความเศร้านอนไม่หลับ เราจะพักผ่อนได้เราจะมีสันติสุขเพราะว่าพระเจ้าจะสู้สงครามให้แก่เราเมื่อพี่น้องพบปัญหาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสงครามเรื่องสุขภาพการเสพติดสงครามการเงินสงครามเรื่องการรับใช้ หรือว่ามีปัญหาพบอุปสรรคเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวชีวิตคู่การเลี้ยงลูกลูกของท่านอาจจะหลงหาย อย่าท้อใจครับพระเจ้าเป็นแม่ทัพพระเจ้าจะต่อสู้สงครามให้แก่ท่านท่านวางใจและอธิษฐานและขอพระเจ้าเคลื่อนพระหัตถ์ทำการอัศจรรย์นำลูกท่านกลับมารักษาโรคของท่านทำให้ท่านเลิกสูบบุหรี่เลิกกินเหล้าเลิกเป็นคน ขี้นินทาจิตใจไม่สะอาดแก้ปัญหาการเงินให้แก่ท่านแก้ปัญหาครอบครัวและการรับใช้ท่านอาจจะพบปัญหามากมายในคริสตจักรของท่าน ขอพระเจ้าประทานชัยชนะให้แก่ท่าน อพยพบทที่สิบสี่ข้อสิบสาม สิบสี่บอกว่าโมเสสจึงเตือนประชากรว่าอย่ากลัวเลยมั่นคงไว้คอยดูความรอดที่จะมาจากพระเจ้าซึ่งพระองค์จะทรงประทานให้แก่ท่านทั้งหลายในวันนี้ด้วยคนอียิปต์คนอียิปต์ก็คือศัตรูของเราผีร้ายวิญญาณชั่วมารซาตานคนชั่วร้ายที่จะมาทำร้ายเรานะครับหรือสถานการณ์ในชีวิตที่เป็นภูเขาเหล่ากาในชีวิตของเราซึ่งท่านทั้งหลายเห็นในวันนี้แต่นี้ไปจะไม่ได้เห็นอีกเลย พระเจ้าจะทรงรบแทนท่านทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงสงบอยู่เถิดเราสามารถพักผ่อนสงบได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานขอพระเจ้าสู้สงครามให้กับเราไม่ว่าสงครามอะไรในชีวิตของท่านให้ท่านบอกต่อพระเจ้านะครับข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอสรรเสริญยกย่องพระนามของพระองค์พระองค์เป็นพระเจ้าที่มีฤทธานุภาพ ที่เกินธรรมชาติที่น่าสะพรึงกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่น่าประทับใจมากเราเชื่อว่าพระองค์เป็นจอมทัพของเราเราเป็นทหารของพระองค์ และสงครามในชีวิตของเรานั้นไม่ใช่สงครามของเราเท่านั้นแต่เป็นสงครามของพระองค์ด้วยพระองค์จะสู้สงครามให้แก่เราพระองค์อยู่เบื้องหลังฉากพระองค์จะส่งทูตสวรรค์ที่มีมากกว่าฝ่ายตรงข้ามมาสู้สงครามให้แก่เราพระองค์จะทำให้ศัตรูของเราพ่ายแพ้ไปสงครามนี้เราจะชนะโดยพระองค์เป็นผู้ประทานชัยชนะให้แก่เราและพระองค์จะได้รับเกียรติข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์ประทานชัยชนะในเรื่องการเงินให้แก่เราเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินการงานธุรกิจขอพระเจ้าประทานชัยชนะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของเราชีวิตครอบครัวความสัมพันธ์กับคนรอบข้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกับลูกขอพระเจ้านำลูกของเราให้มารับใช้พระเจ้ารักพระเจ้าลูกที่หลงหายลูกที่เป็นรักร่วมเพศลูกที่ทิ้งพระเจ้าไปลูกที่มีใจขมขื่นต่อคนอื่นขอพระเจ้ากู้ลูกของเราออกมาจากสิ่งเหล่านั้นมารซาตานเราสั่งเจ้าให้เอามือออกจากชีวิตของพวกเราทั้งหลายออกจากการเงินของเราสุขภาพ ออกจากการรับใช้ครอบครัวของเรา เราขอสั่งให้มันพ่ายแพ้ไป และเราเชื่อว่าพระเจ้าจะสู้สงครามครั้งนี้ในนามพระเยซูชัยชนะเป็นของเราแล้วขอบคุณพระเจ้าเราจะพักสงบได้เราจะไม่ต้องกินยานอนหลับเราไม่ต้องกินยาแก้ความเศร้า เราจะ มีใจสงบเราจะยิ้มแย้มแจ่มใสและเราจะมีสุขภาพที่ดีขอบคุณพระเจ้าในนามพระเยซูเอเมนพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่จะปกป้องเราและประทานชัยชนะให้แก่เราที่เราจะมีชัยชนะในสงครามนะครับผมขออ่านพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งตอนสุดท้ายสำหรับการอธิษฐานวันนี้นะครับในตอนนี้นะครับอพยพบทที่สิบห้าข้อหนึ่งถึง สิบแปดเป็นคำอธิษฐานเป็นคำร้องเพลงอวยพรพระเจ้าจากโมเสสและชนชาติอิสราเอลหลังจากเขารบชนะสามารถหลุดจากความเป็นทาสในประเทศอียิปต์และเดินผ่านทะเลแดงซึ่งพระเจ้าแยกออกมาอย่างอัศจรรย์เมื่อกองทัพของชาวอียิปต์นั้นพยายามข้ามทะเลแดงไปบนพื้นของทะเลแดงน้ำมันก็กลับมาทำให้ รถม้าและทหารเหล่านั้นเสียชีวิตใต้ทะเลแดงและชาว อิสราเอลเหล่านั้นก็เป็นไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พระเจ้าประทานชัยชนะให้กับเขา ร้อยเปอร์เซ็นต์ และประทานสันติภาพให้แก่เขาพี่น้อง นั่นคือพระเจ้าที่เรานับถือบูชาและรับใช้ ถ้าพระเจ้าสามารถประทานชัยชนะให้ชาวอิสราเอลในยุคของโมเสสได้พระเจ้าก็สามารถประทานชัยชนะให้กับผมและท่านได้ให้เราดูสิพระเจ้าสัญญาว่ายังไงพระเจ้าทำอะไรข้อหนึ่งบอกขณะนั้นโมเสสกับชนชาติอิสราเอลร้องเพลงบทนี้ถวายพระยาเวห์ว่าข้าพระองค์จะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะพระองค์ทรงได้ ชัยชนะอย่างใหญ่หลวงพระองค์ทรงกวาดม้าและพลม้าลงในทะเลพระยาเวห์ทรงเป็นกำลังและเป็นบทเพลงของข้าพระองค์พระองค์ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์พระองค์นี่แหละเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์พระเจ้าแห่งบิดาของข้าพระองค์ข้าพระองค์จะยกย่องพระองค์ ข้อสามพระยาเวห์ทรงเป็นนักรบพระเจ้าของเราเป็นนักรบนะครับพระองค์ไม่ใช่แค่พระบิดาพระองค์ไม่ใช่แค่ผู้จัดสรรหาและเป็นนักทำการอัศจรรย์พระองค์เป็นนักรบเป็นจอมทัพของพวกเรายาเวห์คือพระนามของพระองค์พระองค์ทรงเวียงรถรบและกองกำลังของฟาโรห์ลงทะเลนายทหารชั้นยอดของฟาโรห์ก็จมในทะเลแดง น้ำท่วมพวกเขามิด พวกเขาจมลงเหมือนก้อนหินในทะเลลึก ข้าแต่พระยาเวห์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงอานุภาพยิ่ง ข้าแต่พระยาเวห์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงบดขยี้ศัตรู ด้วยเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์พระองค์ทรงคว่ำปฏิปักษ์ของพระองค์เสียพระองค์ทรงส่งพระพิโรธของพระองค์เผาผลาญพวกเขาเสียอย่างเผาตอข้าวโดยลมที่ระบายจากช่อง พระนาสิก น้ำก็รวมตัวเป็นก้อนเป็นกองสูงขึ้น น้ำท่วมก็ตั้งสูงขึ้นดังกำแพงนี่คือแยกทะเลแดงนะครับที่ลึกในใจกลางท้องทะเลก็แข็งตัวข้าศึกกล่าวว่าข้าจะติดตามข้าจะไล่ให้ทันข้าจะแบ่งของริบกันข้าจะพอใจที่จะได้ทำกับพวกเขาสมดังใจข้าจะชักดาบออก มือข้าจะทำลายพวกเขาเสียนี่เป็นคำพูดของพวกชาวอียิปต์ทหารอียิปต์นะครับเขาคิดอย่างนั้นพระองค์ทรงบันดาลให้ลมพัดมาน้ำทะเลก็ท่วมพวกเขามิด พวกเขาจมลงเหมือนตะกั่วในทะเล ในกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวนั้นข้าแต่พระยาเวห์ในบรรดาพระต่างๆองค์ไหนจะเป็นเหมือนพระองค์เล่าไม่มีนะครับไม่มีใครเหมือนพระเจ้าของเรา องค์ไหนจะเหมือนพระองค์ผู้ทรงสง่างามในความบริสุทธิ์และน่าเกรงขามด้วยพระสิริ และทรงทำการอัศจรรย์ผมรักพระสิริของพระเจ้าผมรักการทรงสถิตเมื่อการทรงสถิตมานะครับการอัศจรรย์จะเกิดขึ้นทะเลแดงจะแยกออกโรคภัยไข้เจ็บจะออกไปจากชีวิตของพี่น้องผีมันจะออกไปความยากจนออกไป ความล้มเหลวจะออกไปและนิสัยบาปจะออกไปจากชีวิตของเราพระสิริลงมาไฟของพระองค์ลงมาและจะทำการอัศจรรย์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระองค์เหยียดพระหัตถ์ขวาออกแผ่นดินก็กลืนพวกเขาเสียด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ทรงนำชนชาติซึ่งทรงไถ่ไว้ด้วยพระเดชานุภาพพระองค์ทรงพาพวกเขามาถึงที่สถิตอันบริสุทธิ์ของพระองค์พวกเราเป็นคนของพระองค์จริงไหมครับโดยฤทธานุภาพของพระองค์โดยความรักอันมั่นคงของพระองค์พระองค์จะพาเราเข้าสู่ดินแดนพันธสัญญาเราจะเข้าสู่ชัยชนะความมั่งมีความร่ำรวยสุขภาพดีลูกเต้ามีพระพร มีสิ่งดีเกิดขึ้นในชีวิตเพราะความรักมั่นคงและฤทธานุภาพของพระเจ้าข้อสิบสี่พูดต่อชนชาติทั้งหลายได้ยินแล้วก็พากันสะทกสะท้านคนฟิลิสเตียก็ รู้สึกปวดร้าวนี่เป็นเหตุผลที่เรามีคำพยานมากมายใน YouTube ของเรานะครับเพราะเราอยากให้คน ชนชาติต่างๆที่ไม่รู้จักพระเจ้าได้ฟังความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าของเราและจะได้สะทกสะท้านและอยากมาเชื่อพระเยซูครั้งนั้นพวกเจ้านายแห่งเอโดมก็พากันหวาดผวาและพวกผู้นำแห่งโมอับก็ตัวสั่นคนคานาอันทั้งปวงก็ระส่ำระสายไป ความรู้สึกสยดสยองและความตกใจกลัวอุบัติขึ้นในใจของพวกเขาเนื่องด้วยฤทธานุภาพแห่งพระกรของพระองค์พวกเขาจะหยุดนิ่งอยู่เหมือนก้อนหินข้าแต่พระยาเวห์จนประชากรของพระองค์ผ่านพ้นจนชนชาติซึ่งพระองค์ทรงซื้อไว้แล้วผ่านไปพี่น้องครับพวกผีร้ายวิญญาณชั่วมารซาตานมันจะตกใจกลัวเมื่อเห็นพวกเรานะครับเพราะฤทธานุภาพของพระองค์อยู่รอบตัวเราเราจะเป็นคนที่เต็มไปด้วยพระวิญญาณด้วยพระคำด้วยไฟด้วยความเชื่อด้วยความรักและฤทธานุภาพของพระเจ้าพระองค์ทรงนำพวกเขาเข้ามาและให้เขาตั้งหลักแหล่งบนภูเขาของพระองค์ข้าแต่พระยาเวห์เป็นสถานที่ซึ่งพระองค์ทรงสร้างไว้เพื่อเป็นที่ประทับของพระองค์ข้าแต่องค์เจ้านายสถานนมัสการซึ่งพระหัตถ์ของพระองค์ทรงสถาปนาไว้พระยาเวห์ทรงครอบครองอยู่เป็นนิจนิรันดร์ให้เราร่วมใจอธิษฐานเชื่อว่าพระเจ้าของเราเป็นนักรบเป็นจอมทัพของพวกเราพระองค์จะทำให้พวกศัตรูของเรามารซาตานผีร้ายวิญญาณชั่วโรคภัยไข้เจ็บความยากจนคำสาปแช่งมันสั่นสะเทือนมันหวั่นไหว และมันไม่สามารถอยู่บนชีวิตของเราได้มันจะออกไปจากชีวิตของเราให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าเราเชื่อว่าพระสิริของพระองค์อยู่กับพวกเราขอพระเจ้าเทพระสิริลงมาบนชีวิตของพี่น้องขอไฟของพระองค์ลงมาขอการทรงสถิตลงมาเหมือนเสาเมฆ เสาเพลิงบนชีวิตของพี่น้องเสาเมฆเสาเพลิงจะอยู่กับเขานำเขารอบตัวเขาขอไฟของพระองค์ลงมาเผาผลาญสิ่งชั่วร้ายผีร้ายวิญญาณชั่วจงออกไปศัตรูที่มาทำลายเขาความยากจนคำสาปแช่งสิ่งชั่วร้ายโซ่ตรวนแอกและภาระที่อยู่บนชีวิตของเขา จงออกไปจากชีวิตของพวกเขาพระองค์จะพาเขาข้ามทะเลแดงข้าม ปัญหาในชีวิตออกมาได้แล้วไปสู่ดินแดนพันธสัญญาพระองค์จะทรงจัดเตรียมสิ่งต่างๆให้กับเขาพระองค์เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์มีฤทธานุภาพและพระองค์ตอบคำอธิษฐานของเราเพราะพระองค์รักพวกเรามากพระองค์มีแผนการที่ดีสำหรับพวกเราลูกขออวยพรพี่น้องลูกขอพระองค์เทไฟลงมาขอพระองค์เทสิ่งดีลงมาในชีวิตของพี่น้องขอพระสิริของพระองค์สถิตอยู่กับเขากับบ้านของเขากับคริสตจักรของเขากับตัวเขาขณะที่เขาขับรถพระสิริอยู่กับเขาไฟของพระองค์อยู่ในชีวิตของเขาเขาจะมีชัยชนะ เขาจะเป็นคนที่นำเสาเมฆเสาเพลิงหรือพระสิริของพระองค์ไปทุกหนทุกแห่งลูกเต้าของเขาจะรักพระเจ้าจะไม่ไปยุ่งกับความบาปชีวิตของเขาจะมีชัยชนะต่อความบาปต่อ การเสพติดต่างๆนานาต่อความยากจนต่อศัตรู ขอพระเจ้าประทานชัยชนะเรายกย่องสรรเสริญพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ตอบคำอธิษฐานของเราในพระนามพระเยซูคริสต์เอเมนสรรเสริญพระเจ้า ว้าวพี่น้องนี่เป็นเหตุผลที่ผมรักในการนมัสการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระเจ้าแสนดีพระเจ้าเต็มเปี่ยมด้วยความรักและฤทธานุภาพและพระเจ้าอยู่ข้างเราและพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้แก่เราทุกกรณีในนามพระเยซูนะครับดีใจที่ได้อธิษฐานร่วมกับพี่น้องนะครับ ให้พี่น้องเข้ามาอธิษฐานในชุดนี้ที่ว่าอธิษฐานตามพระสัญญานะครับผมจะทำไว้หลายตอนจะอ่านพระสัญญาอาจจะเป็นร้อยๆตอนเลยนะครับ ถ้าพี่น้องว่างใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีมาอธิษฐานร่วมกับผมนะครับพี่น้องและอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามนะครับคำสอนใน YouTube ของ New Hope International Church นะครับขอบพระคุณมากครับรักพี่น้องและพระเจ้ารักพี่น้องมากพระสัญญาของพระเจ้าจะสำเร็จในชีวิตของพี่น้องและชัยชนะเป็นของพี่น้องพระพรเป็นของพี่น้องและพี่น้องจะเป็นพระพรแก่นานาชาตินะครับขอบคุณมากครับที่มาใช้เวลาด้วยครับสวัสดีครับ ขอบพระคุณมากเลยครับที่ฟังคำสอนจนจบหนังสือพระคัมภีร์สองโครินธ์บทที่ห้าข้อเจ็ดบอกว่าเราไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยสิ่งที่ตาเรามองเห็นแต่ด้วยความเชื่อดังนั้นผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าและสิ่งที่พระองค์สอนและนำไปปฏิบัติด้วยความเชื่อนั้นพี่น้องวางใจในพระเจ้าฤทธิเดชสูงสุดในจักรวาลนี้ที่มาจากสวรรค์นั้นจะลงมาอยู่ฝ่ายเรา และสิ่งที่พระองค์ทรงตรัสและสัญญาไว้นั้นจะไม่มีการเขย่าได้มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของท่านเป็นอย่างไรก็ตามจงมีความเชื่อและนำคำสอนไปปฏิบัตินะครับและพระองค์จะปกป้องท่านและประทานชัยชนะและการทะลุทะลวงให้แก่ท่านนะครับขอบพระคุณมากครับเราพบกันในคำสอนตอนอื่นๆในชุดนี้และในชุดอื่นๆด้วยนะครับรักพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ ในนามพระเยซู ข้าพเจ้าขอสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่บนชีวิตของท่านจงหายออกไป ข้าพเจ้าสั่งในพระนามพระเยซู ให้คำสาปแช่งออกไปจากชีวิตของท่าน และพระพรของอับราฮัมลงมาบนชีวิตของท่าน ขอพระคุณของพระเจ้าช่วยท่านให้เกิดผล และหลุดจากความยากจนหนี้สินสิ่งไม่ดีในชีวิตการโจมตีของมารซาตาน จงพ่ายแพ้ไป ในนามพระเยซู ปัญหาในชีวิตของท่านนั้น จงกลับตาลปัตรกลายเป็นสิ่งที่ดีเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน และท่านจะเป็นพยานฝ่ายข่าวประเสริฐของพระเยซู ขอพระเจ้าเทชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่งและเกิดผล ลงบนชีวิตของท่าน และขอพระพรของพระเจ้าไหลลงมา เกิดการทะลุทะลวง ในทุกด้านในชีวิต เกิดผล สำเร็จ ร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว มีกำลังอย่างอัศจรรย์มีการเจิมสูงส่ง มีสติปัญญาความเชื่อและความรักอย่างมากล้น และพระเจ้าได้รับเกียรติ ผ่านชีวิตของท่าน ในนามพระเยซู เอเมน